สวัสดีครับ วันนี้จะมาหาตกปลานะครับผม หมายนี้ก็จะเป็นฝายน้ำล้นนะครับผม อากาศก็จะเย็นๆหน่อยนะครับผม แต่ก็ไม่รู้ว่า <laughs> วันนี้จะมีแต้มหรือเปล่าครับผม ลองมาดูนะครับผม เหยื่อใช้วันนี้ก็ น้ำหมักลูกยอนะครับผมเอาลองมาใช้อยู่ต่างจังหวัดดูนะครับผม เป็นหมายธรรมชาตินะครับผม ใช้เบ็ด4 คันเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็เม็ดโฟมครับผม2ตะขอบนล่างนะครับผม นี่ครับผมเบ็ดก็จะเป็น9 ฟุตนะครับผม4 คันนะครับผม ดูหมายนะครับผม ขึ้นไปข้างบนนั่นก็จะเป็นรีสอร์ทนะครับผม ก็จะมานี้นะครับผม เต็มเดียวกันนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ในเวลาก็ 10:50แล้วครับผม ใกล้ 11 โมงแล้วครับผมตอนนี้แดดก็เริ่มออกแล้วครับผม มาลุ้นดูสิว่าวันนี้พอจะมีตัวไหมครับผม ติดตามรับชมด้วยนะครับผม ไม้ที่สองแล้วครับผมเงียบกริบเหมือนเดิม <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลงได้แล้วลงได้แล้ว ปลานิลน้อย มาตีทุ่นลอยไว้ตรงนี้ตัวคัน เงียบกริบเลยครับผม ไม่รู้ วันนี้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับผมจะเที่ยงแล้วครับผม ลองสู้ต่อไปนะครับผมอากาศก็ครึ้มๆเย็นๆครับผม ครับผมตอนนี้ก็ ย้ายหมายแล้วครับผม ฝั่งนู้นปลาไม่เข้าเลยครับผม ย้ายมาสมัยที่เคยตกอยู่เมื่อก่อนนะครับผม ไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่านะครับผมตอนนี้ก็เริ่มบ่ายโมงแล้วครับผม รอลุ้นต่อไปนะครับผม ตอนนี้ นี่ก็ บ่าย 3 โมงเย็นแล้วครับผม ลงไปไม้ที่ 3แล้วยังเงียบกริบอยู่เลยครับผม วันนี้สงสัยจะแห้วอีกแล้วครับผม ปลาไม่เข้าเลยไม่รู้เป็นอะไร เมื่อก่อนก็ตกเฮียปลาเข้าดีดี ไม้สวยด้วยครับผม รออีกชั่วโมงครับผม ไม่ได้ก็กลับแล้วครับผม ครับผม จะเก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วนะครับผม วันนี้ยังไงก็ไม่ได้ตัวแล้ว เงียบกริบเลย ตั้งแต่ 10 โมงกว่าตอนเช้ามาจนถึง บ่าย 3 โมงครับผม 3 โมงกว่าเนี่ย ปลาไม่เข้ามาใกล้เลยไม่กระดุกกระดิกเลยครับผม วันนี้ก็มาเช็คหมายดู ไม่ได้เรื่องเลยครับผม ไม่ได้ตัวไม่ได้แต้มเลย <laughs> ไม่ได้วัดสักทีเลย ยังไงก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ดูหมายนะครับผม ก่อนแล้วสุดยอดเลยหมายตรงเนี้ย ปลาเป็นตัวใหญ่ๆทั้งนั้น วันนี้ไม่ปลาไม่เข้ามันเป็นยังไงนี่ ครับผมขอลาไปก่อนนะครับผม